ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน31ด้วยนะคะ
ผมว่าไอ้รถคันนั้นเนี่ยมันคงไม่ตามมาแล้วนะคุณ
ไหนนายบอกว่าฝนตกแป๊บเดียวไง นี่นั่งรอมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เห็นมีวี่แววจะหยุดเลย
หนาวเหรอคุณ
นิดหน่อย
วันนี้คมไว้ก่อน
ขอบคุณนะ แล้วนายไม่หนาวเหรอ
ไม่เป็นไรผมทนได้ ขอบคุณนะ จะว่าไปแล้วเนี่ย นานแล้วนะ ที่เราไม่ได้อยู่ใกล้กันแบบนี้
ถ้าให้เลือกได้อะ ฉันก็ไม่อยากอยู่ใกล้นายหรอก
แต่ถ้าให้ผมเลือกได้นะ ผมอยากอยู่ใกล้คุณอย่างนี้ตลอดไป
จะมาพูดอะไรตอนนี้ เรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้ว
สำหรับคุณเนี่ย มันอาจจะจบไปนานแล้วนะ แต่สำหรับผมเนี่ย มันไม่เคยจบเลย รู้ไหม ทุกครั้งที่ผมแกล้งคุณ ชวนคุณทะเลาะ เป็นเพราะว่า ผมอยากอยู่ใกล้คุณ
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่ง
โอ๊ย
แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอ
ให้โอกาสผมอีกครั้ง
ใคร หากวันไหน
ได้ดูแลคุณได้ไหม
นั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
ในสัน ในสัน ในสันขวาน
มีอะไรอะคุณ
นี่ คุณเหม่ออะไรอ่ะเรียกตั้งนานแล้วไม่หือไม่อือเลย
อันนี้ตกลงผมคิดเองเหรอเนี่ย
คิดอะไร
อ๋อเปล่า คุณหนาวเหรอ
นิดหน่อยอ่ะ
บรรยากาศเป็นใจ หรือจะเหมือนที่เราคิดว่า
นี่คุณ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยนี่คุณ ผมให้เสื้อคุณเนี่ยไปใส่กันหนาว คุณเอามาทำอะไรเนี่ย
ไอ้หนาวมันก็หนาวนะ ยุงมันเยอะอะ อ้าว นี่ แล้วคุณไม่หนาวเหรอ
ถ้าผมหนาว คุณจะทำไมเหรอ
ก็อดทนสิ คุณเป็นผู้ชายนะ หนาวแค่เนี้ย ทนไม่ได้หรือไง ทำไรอ่ะ
ตบยุงไง คุณบอกยุงเยอะ เดี๋ยวร้อนอะไร
ไล่มันออกไปไล่มันออกไป
โอเค ไปเว้ย
ไปยัง
ไป
ไล่มันไป
ไป ชิว ไป
โดนเท้าด้วยมันไปหรือยังล่ะคุณ
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา ดีๆแล้วไปจะไปแล้วจะไปแล้วชิวไปเว้ยไปเฮ้ยบอกให้ไปไง ไป
โอ้ย ยังไม่ไปอีกเหรอ
ยัง
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปดูอย่าไปดู
โอ้ย
น่ากลัว
ไปยังไปหรือยังเนี่ยทำไมมันนานจังเลย
ไปแล้ว นี่คุณ ผมก็ไม่ได้อะไรนะแต่คุณมากอดผมเองอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อะไรก็ฉันกลัวตุ๊กแก
แกล้งกลัวเปล่าคุณ แต่ความจริงแล้วหาเรื่องมาอยู่ใกล้ผม อันแน่เขิน นี่อย่าบอกนะว่าคุณเนี่ยยังคิดอะไรกับผมอยู่อ่ะ
ฉันไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลย ว่าแต่คุณเถอะคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า ถึงขนาดเก็บรูปฉันไว้ในรถอะ
รูปอะไรคุณตาฝาดหรือเปล่า
ก็รูปสมัยทำงานไงคุณยังเก็บรูปฉันไว้ในเก๊ะที่รถของคุณมันหมายความว่ายังไง
เอาแล้วที่คุณน่ะ ยังเก็บรูปเราไว้เลย
คุณเอาอะไรมาพูด ไม่มี
คุณไม่ต้องมาโกหกแล้วนะไอ้โอ่งมันบอกหมดแล้ว คุณเก็บรูปเราสองคนไว้อย่างดี แบบนี้หมายความว่ายังไง
ฉันแค่หาเวลาจะทิ้งอ่ะ
หาเวลาจะทิ้งตั้ง20 กว่าปีเลยเหรอ
พยายาม ดึงตัวเองกลับมาทุกที
ฝนหยุดตกแล้ว
ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอ
เรากลับไปที่รถเถอะ
ต้องย้ำตึงใจเสมอว่าเธอมีเขา
สี
ถ้อยคำหวานที่เธอ
ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณอีกครั้งได้ไหม
มา มันทำให้ฉันคิดไกล ไกลเกินกว่าความเป็นจริง อย่าทำดีกับฉันถ้าเธอไม่จริงใจหากเธอมีเขาอยู่เคียงข้างกายเธอรู้บ้างไหมว่าใครหนึ่งคนอาจจะคิดไปไกลเกินเลยอย่ามาหาฉันอย่าบอกรักกันและทำเหมือนสร้างความสัมพันธ์ ได้โปรดอย่าทำให้ฉันฝันไปใหญ่ ถ้าเธอไม่เคยจะคิดที่จะรักกัน
เงียบเนาะ ฟังเพลงดีกว่า
แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึกดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก ว่ารำคาญก็ยังดี ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไป
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยาก
เพราะว่าเธอ และเขา ทาน ไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉัน คนนี้
สี ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณอีกครั้งได้ไหม
พยายาม ดึงตัวเองกลับมาทุกที ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอ ต้องย้ำถึงใจเสมอว่าเธอมีเขา ถ้อยคำหวานที่
คุณ จะไม่คุยอะไรกันหน่อยเหรอ
ก็ฉันไม่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวคุณ โกรธผมหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
ถ้าไม่โกรธ แล้วทำไมถึงไม่คุยอ่ะ
ก็ฉันไม่มีอะไรจะคุย ถอยไป ทำไมโอ่งถึงซ้อนท้ายหนูวิวมาล่ะ โอ่ง มือไปโดนอะไรมาลูก
ที่ฝั่งแม่กับแม่สันก็ถูกคนตามเหมือนกันเหรอครับ แล้วมันทำอะไรแม่หรือเปล่า
ไม่ได้ทำหรอก พอดีเราสองคนรู้ตัวก่อน ก็เลยหนีพวกมันมาได้
น้าอยากสู้กับพวกมันนะจะได้รู้ว่าพวกมันเป็นใคร แต่ว่าแม่เรานะห้ามเอาไว้ เราสองคนก็เลยต้องหนีไปอยู่กระท่อมกัน จะออกมาก็ออกไม่ได้ฝนดันตก มือถือก็ลืมไว้ในรถอีก อยู่ด้วยกันเป็นชั่วโมงอะ เนี่ยกว่าฝนจะหยุดแล้วออกมาได้เนี่ย
ที่แม่กับแม่สัน ติดอยู่ในกระท่อมด้วยกัน2 ต่อ 2เหรอครับ
จะในกระท่อมหรือว่าตึกร้างอ่ะจะไปสนใจทำไมล่ะ ช่วงนั้นน่ะหน้าสิวหน้าขวานมีอะไรก็ต้องเข้าไปก่อน
ใช่พอฝนมันหยุดนะก็รีบออกมานี่แหละ
ครับผมก็แค่สงสัยก็แค่ถามทำไมต้องเสียงดังด้วยล่ะครับ
แต่น้าว่านะ ไอ้งานเนี้ยฝีมือเฮียยงแน่นอนเลย เพราะเราสองคนเนี่ยเคยไปขู่มันด้วยว่าจะหาหลักฐานมาจับพวกมันให้ได้ ไอ้พวกวัวสันหลังหวะ มันก็เลยส่งคนตามพวกเราอะ
เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน ฉันโทรแจ้งตำรวจดีกว่า
เฮ้ยแม่
นี่คุณ ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอายาให้นะ
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวฉันไปเอาเอง
ไม่ต้องหรอกคุณอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวผมไปเอายาให้
ก็บอกว่าไม่ต้องไง
คุณ วันนี้น้าสันเขาดูญาติดีกับแม่คุณไงก็ไม่รู้เนาะ
คุณยังเก็บรูปฉันไว้ในเก๊ะที่รถของคุณมันหมายความว่ายังไง
เอาแล้วที่คุณน่ะ ยังเก็บรูปเราไว้เลย
คุณเอาอะไรมาพูด
คุณไม่ต้องมาโกหกแล้วนะไอ้โอ่งมันบอกหมดแล้ว สี ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณอีกครั้งได้ไหม
เฮ้ยแม่ ไข่โอ่งไหม้หมดแล้ว
เฮ้ย
ไข่เจียวดำเป็นไข่พะโล้เลยเนี่ย นี่แม่เหม่ออะไรของแม่ครับเนี่ย
ขอโทษลูกเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่เนาะ
แม่ โอ้ย อะไรของแม่เนี่ย แม่ต้องทำนะครับเดี๋ยวโอ่งทำเองแม่ไปนั่งพักเถอะ ที่แม่โดนฝนเยอะเหรอครับวันนี้
ก็นิดหน่อยเองอะ
ตัวก็ไม่ร้อนนี่ครับ ทำไมดูเบลอๆเหมือนคนป่วยเลย เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่า ติดกระท่อมกัน2 ต่อ 2แล้วถ่านไฟเก่าคุ
นี่ เอาอะไรมาพูดลูกคนนี้ ติดกระท่อมด้วยกันนะแทบจะไม่ได้คุยกันเลย จะมาถ่านไฟเก่าโค้งไฟเก่าคูได้ยังไง
แม่ นี่โอ่งแค่สงสัยเองนะครับ แต่อาการแม่พิรุธขนาดนี้เนี่ย โอ่งเริ่มคิดแล้วนะ ว่าแม่ปิดบังอะไรโอ่งอยู่
ไม่มี
น้าสัน เขายังรู้สึกกับแม่อยู่ อย่างที่โอ่งบอกแม่ใช่ไหมครับ
โอ๊ย เซาซีจังเลยอ่ะ ไข่เจียวอะทอดกินเองเลยนะ แม่ไปนอนก่อนละปวดหัว
Something wrong พิรุธมาก
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไม
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ไม่เป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฮะ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ถ้าจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม